นะคะในช่วงพิธีเปิดก็รบกวนให้สองด้านไปนิดนึงหรือโรงเรียนท่านอาจจะมาเพิ่มนะคะที่โต๊ะด้านหลังคุณแม่เดี๋ยวเราเข้ามา
บัดนี้นะครับได้เวลาอันเป็นสมควรแล้วนะครับ ขอเชิญ ท่านประธาน ในพิธีเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาการจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษท่านกันดาดาราพันธ์รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขต 1ลำดับต่อไป เชิญศึกษานิเทศและพัฒนาเขตเรียนผู้รับผิดชอบ กลุ่มงานหลักสูตรแล้วก็กลุ่มรายวิชาการเรียนรู้ภาษาอังกฤษนะครับกล่าวรายงานต่อท่านประธาน
เรียนท่านประธานท่านกาดาดาราพันธ์ท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขต 1ดิฉันรัภรดาเขตเอนศึกษานิเทศผู้รับผิดชอบโครงการการจัดการเรียนรู้เชิงรุกเพื่อสร้างเสริมสมรรถนะและทักษะสำคัญในศตวรรษที่ 21 สำหรับกิจกรรมการอบรมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาการจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษเพื่อส่งเสริมทักษะสำคัญในศตวรรษที่ 21 เรื่อง How to Use AI Effectively in English Class เป็นกิจกรรมที่สำคัญอีกกิจกรรมหนึ่งของโครงการ และได้รับความอนุเคราะห์จากนายตรีรัตน์สุขสุคนครูผู้สอนวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศโรงเรียนเบญจมาเทพอุทิศจังหวัดเพชรบุรีเป็นวิทยากรบรรยายและให้ความรู้ทั้งในภาคทฤษฎีและปฏิบัติ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นสมควรแล้วใคร่ขอเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดการอบรมและให้โอวาทหรือบรรยายพิเศษตามสมควรขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ดิฉันกันดาดารพันธ์ได้รับมอบหมายจากท่านพิทูลบุตรอ่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขต 1ให้มาเป็นประธานในการเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้ ก็รู้สึกเป็นเกียรติและก็ขอบคุณนะคะที่ได้รับโอกาสดีๆแบบนี้นะคะ การอบรมเชิงปฏิบัติการครั้งนี้ใช้ชื่อว่าการอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาการจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษ How to use AI effectively in English class นะคะ ความรู้หาง่ายขึ้น แต่ว่าเราต้องเพิ่มทักษะในการกรองว่าความรู้นั้นจริงหรือเท็จน่าเชื่อถือหรือไม่นะคะ ก็ตามที่ท่านศึกษานิเทศนะคะผู้รับผิดชอบโครงการได้กล่าวมารายงานมาแล้วนั้นนะคะ ผนวกกับได้รับการดำเนินงานของกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา ที่มุ่งส่งเสริมให้ทุกโรงเรียนในสังกัดพัฒนากระบวนการเรียนรู้เชิงรุกที่หลากหลาย การพัฒนาในวันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการที่คุณครูจะมาเรียนรู้ในเรื่องของ AI ไปต่อยอดในการจัดการเรียนรู้ให้ลูกๆนักเรียนของเรา แล้วก็ต่อยอดในกระบวนการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียนให้น่าสนุกให้เด็กได้มีโอกาสมีส่วนร่วมเป็นกระบวนการที่เน้น ผู้เรียนเป็นสำคัญที่เรียกว่า Active Learning บูรณาการเข้ากับการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล AI นะคะ วันนี้ได้เวลาเหมาะสมแล้วดิฉันขอเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาการจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษ เพื่อส่งเสริมทักษะสำคัญในศตวรรษที่ 21 เรื่อง How to use AI effectively in English class ณ บัดนี้ค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ค่ะขอกราบขอบพระคุณท่านประธาน
ฉะนั้นถ้าบางเรื่องที่รู้แล้ว แต่ถ้ารู้สึกสนุกเราก็อยู่กันจนถึงเย็น ว่าผู้เข้าอบรมต้องมีความรู้ด้าน AI สูงกว่าวิทยากรแน่เลย เชื่อว่า Kahoot เนี่ยที่เริ่มต้นเล่น Kahoot เพราะว่าเชื่อว่า Kahoot เนี่ยเป็น gamification ที่อาจารย์หลาย ๆ ท่านเนี่ยดึงมาใช้อยู่บ่อยๆเอาเข้าได้41ท่าน ยังมีใครยังเข้าไม่ได้อีกไหมครับ AI นะครับชื่อภาษาไทยเราเรียกว่าเราตัวภาษาอังกฤษกับเรา นะครับโอเคผ่านไปก่อน Midjourney นะครับ Midjourney เป็น AI ที่ใช้ทำเกี่ยวกับเรื่องของรูปภาพนะครับ แต่ว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ด้วย เดี๋ยวนี้เราจะมาดูบางตัวที่ใช้ทำรูปภาพประกอบการเรียนการสอนโดยที่เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ไอตัวประมวลผลค่อนข้างเยอะนิดนึงเพราะเล่นกับวิดีโอนะครับ โอเค
ไม่ได้เก็บอะไรไว้เลย
มันมีช่องให้นั่นไหมล่ะ
ส่วนใหญ่มันจะให้ใช้แค่กิฟต์
ส่วนใหญ่ครูใช้ภาพในเครื่องไม่ค่อยใช้ในนี้หรอกเพราะมันไม่ค่อยตรงอย่างที่เราชอบ
มันก็จะขึ้นเป็น รูปตาแบบนี้แล้วเด็กอ่ะก็จะเห็นคำศัพท์ตัวนี้แล้วเด็กก็จะตอบคำศัพท์แล้วก็ขึ้นตา
เดี๋ยวพอเด็กเสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะ
แบบนั้นเลยเหมือนของพี่ตูนพี่ตูนก็สมมติว่าพี่ตูนใส่เมื่อกี้ใช่ไหม
อาจารย์ทำแล้วก็ save ไว้นะ คุณแอนดำเนินการเลยจ้า
Good morning, everyone. Welcome to my class. So today we separate you into three teams. The first one will be team 1, team 2, and then team 3. I will start with team 1. Please choose one number that you like. เลือกหนึ่งข้อ Number 2, okay. This one, number 2. Let's see. This is my question. Teacher Air something English subject last Friday.
ทีนี้
ค่ะ
คุณครูแอร์บอกว่าเรื่องของ tense แหละ ทีนี้ past simple tense
The winner is team 2. Thank You for your participation.
ที Thank you, teacher.
Today, we learned many activities with AI from Mr. Trirat. All of the applications and websites will help us a lot as English teachers. We will do our best to practice and create lessons for our students. Thank you.
เป็นการอบรมที่ดีมากเลยค่ะ สามารถนำหลายแอปพลิเคชันไปปรับใช้ได้ไม่เสียดายวันเสาร์เลย สวัสดีค่ะครูกบ ดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้กลับมาเรียนกับครูกบอีกครั้ง วันนี้เป็นวันเสาร์แต่ยอมลงทะเบียนมาอบรม เพราะทราบว่าครูกบเป็นวิทยากร วันนี้ได้ความรู้เยอะมากๆเลยค่ะมีหลาย AI เลยค่ะที่หนูไม่เคยใช้ หนูจะนำความรู้ที่ได้ในวันนี้ไปใช้กับเด็กๆ ให้ได้มากที่สุดเลยค่ะ
Today, I learned many activities with AI from you. All of the applications and websites will help me a Lotus English teachers. I will do our best to practice and create lessons for my students. Thank you so much ค่ะ. Always love and respect ค่ะ.